มินิซาลาเปาไส้ครีม ต้นทุนวัตถุดิบลูกละ 1 บาทนิดๆเองนะ เริ่มที่การทำไส้สูตรอยู่ในแคปชั่นเนอะนำไข่ไก่น้ำตาลทรายเกลือเทรวมกันคนให้เข้ากัน ใส่แป้งกวนไส้หรือแป้งข้าวโพดลงไปคนให้เข้ากัน ใส่นม ใส่น้ำกลิ่นวานิลาคนให้เข้ากัน ถ้าอยากให้สีสวยขึ้นหยดสีผสมอาหารสีเหลืองไข่ลงไปได้คนให้เข้ากัน นำน้ำใส่กระทะตั้งไฟให้ร้อน นำหม้อส่วนผสมวางลงไป คนไปเรื่อยๆจนกระทั่งข้นหนืดใช้ไฟอ่อนๆนะคะ ปิดเตาใส่เนยคนจนกระทั่งเนยละลายหมดเทใส่ชามปิดด้วยถุงแกงหรือแรปพลาสติกที่ด้านบนพักทิ้งไว้จนกระทั่งเย็นสนิท การทำแป้งนำน้ำน้ำตาลทรายยีสต์เทรวมกันคนให้เข้ากันพักทิ้งไว้ 5-10 นาทีหรือจนกระทั่งมีฟองด้านบนนำแป้งผงฟูเกลือเทใส่ชามคนให้เข้ากัน ใส่น้ำผสมยีสต์ที่เตรียมไว้แล้วก็น้ำมันพืชลงไปคนให้พอเข้ากันใช้มือลงไปช่วยนวดแป้งให้รวมตัวเป็นก้อน โรยแป้งแห้งบนพื้นเล็กน้อยวางก้อนแป้งที่ผสมไว้ลงไปนวดเป็นเวลา 5 นาที จากนั้นรวบให้กลมพักทิ้งไว้ 1 ชั่วโมงหรือจนกระทั่งขึ้นฟูเป็น 2 เท่า ขึ้นฟูแล้วชกไล่ลมตัดแป้งแบ่งเป็น 40 ก้อนหาอะไรคลุมแป้งไว้ตลอดเวลาด้วยนะคะ จากนั้นจับแป้งรวบคลึงให้กลม อย่าลืมหาอะไรคลุมแป้งไว้ตลอดเวลาจากนั้นนำแป้งมารีด รีดให้ตรงกลางแป้งหนากว่าขอบ ตักไส้ใส่ลงไป ใช้แป้งห่อไส้ให้เรียบร้อย รองด้านล่างด้วยกระดาษรองซาลาเปาหรือกระดาษไขสำหรับรองอบ พัก 10-15 นาทีหรือจนกระทั่งขึ้นฟูนำไปนึ่งบนน้ำเดือดใช้ไฟกลาง 6-8 นาทีหรือจนกระทั่งสุกแนะนำให้ใส่น้ำส้มสายชูลงไปในน้ำที่ใช้นึ่งเล็กน้อยนะคะเขาจะช่วยให้แป้งซาลาเปาขาวขึ้น เมื่อครบเวลาปิดเตาแต่อย่าเพิ่งเปิดฝาตั้งทิ้งไว้ 5 นาที เมื่อครบ 5 นาทีแง้มฝาขึ้นเล็กน้อย พักทิ้งไว้ 5-10 นาที เมื่อครบเวลาเปิดฝากินได้